วัดสยามโมปาลีมีห้องพักหลายห้องเพื่อรองรับภิกษุอาคันตุกะจากประเทศต่างๆ ที่เดินทางมานมัสการพระเขี้ยวแก้ว ซึ่งในแต่ละปีมีจำนวนหลายร้อย ภิกษุชาวไทยทั้ง7รูปได้ห้องที่อยู่ทางด้านทิศเหนือเป็นห้องเล็กๆและพักได้เพียงรูปเดียว หลวงพ่อแพรกับท่านพระครูได้ห้องติดกัน เจ้าคณะจังหวัดสิงห์บุรีรู้สึกเหน็ดเหนื่อยกับการผจญภัยในวันนี้ จึงปฏิเสธที่จะไปช้อปปิ้งกับคฤหัสถ์ แม้จะอยากได้ของที่ระลึกกลับไปฝากลูกศิษย์ลูกหา และญาติโยมทางเมืองไทยก็ตามท่านคิดว่า ซื้อที่สนามบินในวันพรุ่งนี้ก็คงได้ แต่ถ้าไม่มีเวลาก็เป็นอันว่าต้องกลับไปมือเปล่า เมื่อถึงเวลาที่ตกลงกันไว้ รถบัสก็มารับพระมัคคุเทศก์พระครูบุญมีจึงให้ภิกษุ4รูปไปกับรถ ส่วนท่านขอตัวไม่ไปด้วย ครั้นรถแล่นออกจากเขตวัดไปแล้ว ภิกษุ3รูปคือท่านพระครูท่านปัญญาติสะและพระครูบุญมีก็เดินไปหารถแท็กซี่ เพื่อว่าจ้างให้ไปส่งยังเมืองรัตนาปุระและรอรับกลับด้วย กว่าจะได้รถก็เสียเวลาไปหลายนาทีเพราะคนขับอ้างว่าไกลต้องใช้เวลาวิ่งไม่ต่ำกว่า2ชั่วโมงไปกลับก็4ชั่วโมงเป็นอย่างน้อย ถูกปฏิเสธอย่างนี้ถึง3ครั้ง3คัน พอคันที่4จอดเทียบท่านพระครูจึงบริกรรมคาถาสมเด็จโต เมตตาคุณังอรหังเมตตา คนขับยอมตกลงหากก็มีข้อแม้ว่าจะต้องบอกทางให้ด้วยเพราะเขาไม่รู้จักเส้นทางที่จะไป ท่านปัญญาติสะจึงรับหน้าที่เป็นมัคคุเทศก์แทนพระครูบุญมี เข้ามานั่งในรถกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วพระมัคคุเทศก์จึงพูดกับเจ้าคณะอำเภอพรหมบุรีว่า ท่านช่วยย่นระยะทางด้วยนะครับ ช่วยทำ2ชั่วโมงกว่าๆให้เหลือ1ชั่วโมง แล้วพูดภาษาสิงหลกับคนขับว่า โยมอาตมาอยากให้ไปถึงภายใน1ชั่วโมง เป็นไปไม่ได้หรอกครับ ผมไม่กล้าขับเร็ว เพราะไม่ชินกับเส้นทางเห็นว่าต้องใช้เวลามากกว่า2ชั่วโมงจากแคนดี้ไปรัตนาปุระ โยมไม่ต้องขับเร็วหรอก ขับไปตามปกตินั่นแหละ เดี๋ยวพวกอาตมาจะช่วยกันภาวนาให้ถึงภายใน1 ชั่วโมง ตอนนี้เวลาเท่าไหร่แล้ว คนขับยกมือข้างซ้ายขึ้นดูนาฬิกาแล้วตอบว่า อีก20 นาที6 โมงครับ เอาละเราจะไปถึงที่นั่น 6:40 โยมคอยดูก็แล้วกันว่าจะจริงอย่างที่อาตมาพูดหรือไม่ พระครูบุญมีพูดด้วยความมั่นใจในความสามารถของท่านพระครู ถ้าเป็นจริงอย่างนั้นผมจะลดราคาให้ครึ่งหนึ่ง คนขับบอกเพราะเขาไม่เชื่อว่าจะเป็นไปได้ ท่านพระครูช่วยกู้หน้าผมหน่อย ถ้าเราทำไม่ได้อย่างที่พูดผมเสียหน้าแย่เลย ท่านพูดภาษาไทยกับเจ้าอาวาสวัดป่ามะม่วง อย่าเลยครับ ประเดี๋ยวจะหาว่าผมอวดอุตริมนุสธรรม เจ้าอาวาสวัดป่ามะม่วงปฏิเสธ ท่านไม่อยากให้พระครูบุญมีบอกคนขับเช่นนั้น อันที่จริงท่านก็ตั้งใจจะใช้คาถาย่นระยะทางอยู่แล้ว แต่การบอกให้คฤหัสถ์รู้ก็เหมือนอวดอุตริมนุสธรรม ถ้าเช่นนั้นผมก็ตกที่นั่งลำบากนะสิ ไม่น่าบอกคนขับเลย แล้วผมจะทำอย่างไรดี ภิกษุวัย40เริ่มวิตก ผมว่าท่านทำใจให้สบายเถอะครับ หรือไม่ก็นั่งหลับตาเสีย ประเดี๋ยวก็ถึงเองนั่นแหละ ผมเองก็ไม่อยากให้ถึงที่นั่นเกิน1 ทุ่ม ขอบคุณครับ ผมจะนั่งหลับตาตามที่ท่านแนะนำ แล้วพูดกับท่านปัญญาติสสะด้วยภาษาสิงหลว่า ผมขออนุญาตหลับตานะครับ 6:40 เราจะถึงที่หมาย นิมนต์ครับ ผมจะคอยดูแล ไม่ให้รถวิ่งออกนอกเส้นทาง เมื่อพระครูบุญมีนั่งหลับตาได้สัก5 นาที ท่านปัญญาติสสะก็หันมากระซิบกับท่านพระครูว่า ผมจะภาวนาคาถาย่นระยะทาง เคยใช้ได้ผลมาหลายครั้งแล้ว เราต้องไปให้ถึงที่นั่นก่อนอาทิตย์อัสดง มิฉะนั้นจะหาหมู่บ้านลำบาก ผมก็คิดอย่างเดียวกับท่าน ถ้าเช่นนั้นเรามาช่วยกันบริกรรมคาถาย่นระยะทาง ขอประทานโทษ ท่านใช้คาถาอะไรครับ ก็คาถาที่พระอินทร์พาพระจักขุปาละกลับสาวัตถีที่ขึ้นต้นด้วยว่าสหัสเนตโตท่านล่ะใช้คาถาอะไร คาถาเดียวกับท่าน ถ้าเช่นนั้นเรามาช่วยกันบริกรรมคาถานะครับ จะได้ถึงก่อนค่ำตกลงกันแล้วภิกษุชาวไทยกับภิกษุชาวศรีลังกาก็นั่งท่องคาถาไปตลอดทาง โดยไม่ต้องหลับตา สหัสเนตโตเทวินโทเทวัตรัชชะสิรีธโร สังขิปิตวานะตังมัคคังขิปปังสาวัตถิมาคมิ 18:30 น.รถก็แล่นเข้าเขตเมืองรัตนาปุระ พระครูบุญมีมิได้หลับตาเฉยๆทว่าท่านหลับจริง จึงยังไม่ทราบและท่านพระครูก็ไม่อยากให้พระมัคคุเทศก์จำทางได้ ท่านไม่ประสงค์จะให้ผู้ใดมารบกวนคนไทยกลุ่มนี้ พระคุณเจ้าจะให้เลี้ยวซ้ายหรือตรงไปครับ คนขับถามเมื่อใกล้ถึงทางแยก ท่านปัญญาติสสะจึงสั่งให้จอดถามคนข้างทาง พอดีมีชายผู้หนึ่งเดินอยู่ข้างหน้า คนขับจึงจอดรถและถาม หากบุรุษนั้นตอบว่าไม่ทราบและไม่เคยได้ยินเรื่องนี้มาก่อน ไม่มีใครรู้จักหรอกครับเพราะเขาไม่ติดต่อกับคนภายนอก ถ้าท่านไม่เชื่อที่ผมพูด จะลองถามดูอีก 2-3 รายก็ได้ ท่านพระครูพูดด้วยภาษาสิงหล แล้วเราจะทำอย่างไรกันดีล่ะผมเองก็ไม่ทราบ เลี้ยวซ้ายครับ เราจะไปถึงที่นั่น 6:40 ตามที่พระครูบุญมีพูดไว้ อีก10 นาทีถึงแน่นอน ถ้าเช่นนั้นก็ไปตามที่พระคุณเจ้าบอกก็แล้วกัน ท่านปัญญาติสะบอกคนขับด้วยความมั่นใจ เพียงเห็นกันครั้งแรกท่านก็พอรู้ว่าภิกษุชาวสยามรูปนี้มิใช่พระธรรมดาสามัญ ครั้นได้สนทนาปราศัยและเดินทางด้วยกัน ก็ยิ่งประจักษ์ชัดในคุณธรรมและคุณวิเศษของท่านที่ยากจะหาผู้ใดเทียมเท่า ท่านเข้ามาสู่ร่มกาสาวพักนานเท่าใดแล้วครับ เจ้าอาวาสวัดสยามโมปาลีชวนคุยเมื่อรถเลี้ยวซ้ายแล้ว เข้าพรรษาที่23ครับ ท่านพระครูตอบ ถ้าเช่นนั้นท่านก็คงอายุ43เท่ากับผม ผมคิดว่าตัวเองอายุมากกว่าท่านที่แท้ก็เท่ากัน แต่ดูจากรูปร่างหน้าตาผมยอมรับว่าผมดูอาวุโสกว่าท่านมาก ทั้งนี้เพราะสภาพแวดล้อมทางภูมิศาสตร์ทำให้คนศรีลังกาแก่กว่าอายุจริง พวกเราต้องโดนแดดโดนลมกันทุกวัน หน้าตาผิวพรรณเลยเหี่ยวย่นเร็วกว่าปกติ ผมสังเกตว่าคนไทยมักจะแก่ช้ากว่าคนชาติอื่นเมื่อเทียบหน้าตาและอายุกัน ท่านคิดว่าเป็นอย่างนั้นไหมครับ ผมว่าจะแก่ช้าหรือเร็ว ก็ต้องแก่อยู่ดี สังขารไม่เที่ยง ดังที่พระพุทธองค์ทรงสอน ผมมีวิธีทำให้ไม่แก่นะครับ ท่านสนใจหรือเปล่า เจ้าอาวาสวัดป่ามะม่วงถามเจ้าอาวาสวัดสยามโมปาลี สนใจครับ ทำอย่างไร กรุณาบอกผมด้วย ก็ไม่ต้องเกิดสิครับ เมื่อไม่เกิด ก็ไม่ต้องแก่ ไม่ต้องเจ็บ ไม่ต้องตายอีกด้วย ท่านปัญญาติสสะต่อให้ ถูกแล้วครับ เพราะความแก่ ความเจ็บ ความตาย เป็นทุกข์ ความเกิดจึงเป็นต้นตอของทุกข์ทั้งมวล ดับความเกิดเสียได้ ทุกข์ก็ดับได้ แต่การดับความเกิดก็ทำได้ไม่ง่ายนะครับ เราต้องปฏิบัติจนบรรลุพระนิพพาน ถึงจะตัดขาดจากความเกิดได้อย่างสิ้นเชิง แต่การบรรลุพระนิพพานต้องใช้ความเพียรพยายามอย่างยิ่งยวด บางครั้งผมก็นึกท้อ ครั้นพอนึกถึงพระจริยวัตรของพระพุทธองค์ที่ทรงบำเพ็ญเพียรอย่างยิ่งยวด ขนาดเอาชีวิตเข้าแลก ผมก็มีกำลังใจที่จะบำเพ็ญเพียรต่อไป ถ้าจะต้องเกิดอีก ก็ขออย่าให้เกิน7ชาติ ภิกษุวัยเดียวกันกับท่านพระครูตั้งความปรารถนา สำหรับผมหากจะต้องเกิดอีก ก็ขอให้เป็นชาติสุดท้าย ผมเบื่อการเวียนว่ายตายเกิด ไม่อยากเกิดอีกแม้ชาติเดียว คนทั้งหลายเขามักจะพูดกันว่า ถ้าเลือกเกิดได้ เขาขอเกิดเป็นเศรษฐี แต่สำหรับผมถ้าเลือกได้ ขอเลือกไม่เกิดดีกว่า ท่านเชื่อไหมครับ ตั้งแต่เกิดมา ผมยังไม่เคยพบกับความสุขที่แท้จริงเลยสักครั้ง ชีวิตผมลำบากมาตั้งแต่เด็ก เรียกว่าตอนเป็นคฤหัสถ์ก็ทุกข์อย่างคฤหัสถ์ พอมาเป็นบรรพชิตก็ทุกข์อย่างบรรพชิต ยิ่งเป็นสมภารเจ้าวัดก็ยิ่งทุกข์ ผมผจญกับทุกข์มาโดยตลอด ไม่เคยมีความสุขเลย แต่ผมก็ว่าผมโชคดี เพราะถ้ามีความสุข ผมคงประมาท มัวเมา ติดใจไหลหลง อยู่ในความสุข ไม่เร่งขวนขวายที่จะพาตัวออกจากวงจรแห่งสังสารวัฏ แล้วก็จะเวียนตายเวียนเกิดอยู่อย่างนี้ ไม่มีที่สิ้นสุด ผมเห็นว่าความทุกข์มีประโยชน์กว่าความสุขนะครับ หากเจ้าชายสิทธัตถะไม่ทรงเห็นทุกข์ พระองค์ก็จะไม่ได้เป็นมหาบุรุษของโลก พวกเราก็จะไม่รู้จักพระพุทธศาสนา ความทุกข์จึงมีประโยชน์ตรงนี้ ท่านพระครูพรรณนาค่อนข้างยาว ยังไม่ทันที่ท่านปัญญาติสะจะพูดว่ากระไร รถก็แล่นผ่านหุบเขาเข้ามาจอดอยู่หน้าลานกว้าง ที่ผู้คนนับร้อยมาชุมนุมกันอยู่ ถึงแล้ว นี่แหละหมู่บ้านของคนเผ่าไทย ท่านพระครูพูดขึ้น จากนั้นจึงปลุกพระครูบุญมี เวลาเท่าไหร่แล้ว พระมัคคุเทศก์ถามทันทีที่ลืมตา คนขับยกมือซ้ายขึ้นดูนาฬิกา และบอกท่านว่า อีก20 นาทีจะถึง1 ทุ่มครับ เป็นไปได้อย่างไร หรือว่านาฬิกาผมเสีย เขาไม่อยากจะเชื่อในสิ่งที่กำลังประสบอยู่ ถ้าเช่นนั้นจะเทียบกับของอาตมาก็ได้ พระครูบุญมีล้วงลงไปในย่าม หยิบนาฬิกาข้อมือส่งให้คนขับรถ ช่วยดูสิว่านาฬิกาของผมบอกเวลาเท่าไหร่ เขารับนาฬิกาไปดูแล้วบอกว่า เท่ากันครับ ของท่านก็อาจเสียแบบเดียวกับของผม ท่านพระครูจึงบอกเขาว่า ไม่เสียหรอกโยม เอาเถอะ อาตมายินดีจ่ายเต็มราคา ไม่ต้องลดครึ่งอย่างที่โยมบอก นั่นแหละเขาจึงยอมเชื่อว่านาฬิกาไม่ได้เสีย แต่แล้วก็เกิดตะขิดตะขวงใจที่ไม่รักษาคำพูด จึงบอกท่านว่า ไม่เป็นไรครับ ผมลดราคาให้ตามที่ลั่นวาจาไว้ อาตมาต้องขอบใจ แต่อาตมาก็ขออนุญาต จ่ายเต็มราคา เพราะบรรพชิตไม่พึงเบียดเบียนคฤหัสถ์ไม่ว่าจะโดยวิธีใด เอาละเราเลิกพูดเรื่องนี้กันได้แล้ว ท่านสรุปเมื่อเห็นบุรุษอายุประมาณ50เดินมาที่รถ รีบลงจากรถกันเถอะ ท่านบอกภิกษุอีกสองรูป ขณะนั้นพระอาทิตย์กำลังจะลับเหลี่ยมเขา ท้องฟ้าเหมือนฉาบด้วยแสงทองดูงามตา เห็นผู้ที่ออกมาจากรถเป็นพระภิกษุ บุรุษนั้นก็ก้มลงกราบเบญจางคประดิษฐ์3 ครั้ง และพูดด้วยภาษาไทยล้านนาว่า ตุเจ้ามาจะใดขอรับ มาเยี่ยมโยมนะสิ อาตมามาจากประเทศไทย ก่อนมาได้ตั้งความปรารถนาไว้ว่า ขอให้ได้มาเยี่ยมญาติโยมที่มาตั้งหลักปักฐานอยู่ในศรีลังกาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่5 ตุเจ้าหูได้จะได้ครับ ถามอย่างปิติ ตั้งแต่เกิดจนอายุย่างเข้า50เพิ่งจะเคยเห็นพระสงฆ์เป็นครั้งแรก จะให้อาตมายืนคุยอย่างนี้หรือ ท่านพระครูเลี่ยงที่จะตอบคำถาม บุรุษนั้นขอโทษขอโพย และพูดออกตัวว่า ดีใจที่ได้พบพระเป็นครั้งแรกในชีวิต จนลืมเรื่องการต้อนรับขับสู้ จากนั้นจึงนิมนต์ภิกษุทั้ง3รูปไปยังลานกว้าง คนที่ชุมนุมกันอยู่ ครั้นเห็นพระเดินมา ก็รีบไปหาเสื่อมาปูบนเนิน เพื่อให้ท่านนั่ง บ้างก็ไปหาน้ำหาท่ามาเตรียมถวาย คนขับออกมายืนยืดเส้นยืดสายนอกรถ ไม่กล้าเดินตามไป เพราะบุรุษนั้นมิได้เชื้อเชิญ เมื่อภิกษุ3รูปเข้ามานั่งเรียบร้อยแล้ว คนทั้งหมดก็นั่งลงกราบเบญจางคประดิษฐ์อย่างสวยงาม คนที่เดินไปรับท่านนำกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยด้วยภาษาบาลี และเขาจึงประกาศให้ทุกคนทราบว่า มีพระภิกษุเดินทางมาจากประเทศไทยมาเยี่ยมพวกเขา ทุกคนยินดียิ่งนักที่ได้พบพระสงฆ์เป็นครั้งแรกในชีวิต บุรุษที่เดินไปรับท่านพระครูเล่าความเป็นมาให้ภิกษุทั้งสามรูปฟัง แม้ไม่เคยรู้ภาษาไทยล้านนามาก่อน หากท่านปัญญาติดสะก็อาศัยฟังด้วยวรญาณ จึงพอรู้ความเป็นมาของพวกเขา บุรุษนั้นเล่าว่า ตัวเขาเป็นหัวหน้าหมู่บ้าน มีลูกบ้านประมาณ200ครัวเรือน บรรพบุรุษของพวกเขาเล่าสืบต่อกันมาว่าได้ตามเสด็จในหลวงรัชกาลที่5มายังประเทศศรีลังกาโดยทางเรือ ในหลวงเสด็จมานมัสการพระทันตธาตุและทรงประทับอยู่ที่ศรีลังกาเป็นเวลาหลายราตรี พากันท่องเที่ยวอย่างเพลิดเพลิน ด้วยติดใจในสภาพภูมิประเทศและภูมิอากาศของดินแดนที่ผู้คนส่วนใหญ่ นับถือพระพุทธศาสนา เที่ยวกันจนลืมวันที่จะต้องเดินทางกลับ ในที่สุดก็เลยพากันมาตั้งรกรากอยู่ณที่แห่งนี้ ซึ่งเป็นเวลากว่า100 ปีแล้ว บรรพบุรุษสอนให้รักษาขนบธรรมเนียมประเพณีไทยล้านนาเอาไว้ ไม่แต่งงานกับคนชาติอื่น พูดภาษาล้านนา และนับถือพระพุทธศาสนา แม้จะไม่เคยเห็นพระสงฆ์มาก่อน แต่ภาพของพระสงฆ์ก็มาประทับอยู่ในใจของทุกคน เพราะบรรพบุรุษสอนให้ไหว้พระสวดมนต์และประพฤติดีปฏิบัติชอบตามคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พวกเขาเคยตั้งความปรารถนาร่วมกันว่า ขอให้ได้พบพระสงฆ์ไทยสักครั้งหนึ่งในชีวิต และบัดนี้ความปรารถนานั้นก็ได้สำเร็จผลแล้ว ท่านพระครูฟังแล้วก็รู้สึกชุ่มชื่นใจที่ความปรารถนาดีของท่านก็สำเร็จผลเช่นกัน ท่านนึกชื่นชมพวกเขาที่สามารถรักษาเอกลักษณ์ไทยไว้ได้ทางด้านภาษาและการแต่งกาย พวกเขาพูดภาษาไทยล้านนาและแต่งกายแบบคนเชียงใหม่ ชายนุ่งกางเกงขาก๊วย สวมเสื้อหม้อห้อม หญิงนุ่งผ้าสิ้น ใส่เสื้อแขนกระบอก ห่มผ้าสบายเฉียง เกล้าผมมวย คนไทยในประเทศไทยเสียอีกที่เริ่มทอดทิ้งวัฒนธรรมไทย หันไปนิยมชมชอบวัฒนธรรมต่างชาติ ในอนาคตหากมีผู้ต้องการศึกษาวัฒนธรรมไทย เห็นจะต้องเดินทางมาศึกษาที่ประเทศศรีลังกากระมัง บุรุษผู้เป็นหัวหน้าได้เล่าถึงความเป็นอยู่ของพวกตนว่ามีชีวิตแบบเรียบง่าย อาชีพเกษตรกรรมและเลี้ยงสัตว์ ข้าวของเครื่องใช้ก็ทำกันเอง เช่น ทอผ้าใช้เอง ไม่ติดต่อกับคนภายนอก เมื่อต้องการสินค้าที่ไม่สามารถทำเองได้ พวกผู้ชายจึงจะเดินทางออกไปซื้อในเมือง โดยนำสินค้าของตนไปขายเพื่อแลกเปลี่ยนสินค้าที่ตนไม่สามารถผลิตได้ ส่วนน้ำที่ใช้กันอยู่เป็นน้ำตกจากภูเขา โดยใช้ไม้ไผ่แทนท่อประปา ต่อน้ำมาใช้ในหมู่บ้าน ครั้นถูกถามว่าอยากกลับไปอยู่ประเทศไทยหรือไม่ พวกเขาตอบว่าไม่อยาก เพราะบรรพบุรุษของเขาได้ตั้งรกรากอยู่ที่นี่มานานกว่า100 ปีแล้ว ก็คงจะอยู่กันไปอย่างนี้ ต่อไปจนชั่วลูกชั่วหลาน สนทนากันจนพระอาทิตย์ลับหายไปจากขอบฟ้าเบื้องทิศตะวันตก พระจันทร์ขึ้นมาทำหน้าที่ให้แสงสว่างแทน กระนั้นพวกผู้ชายก็อุตส่าห์จุดตะเกียงเจ้าพายุมา2 ดวงเพื่อให้สว่างมากขึ้น คนเป็นหัวหน้าเล่าอีกว่าพวกเขาจะสวดมนต์ร่วมกันทุกวันพระ และสวดมนต์ได้หลายบท โดยเฉพาะบทธรรมจักกัปปวัตตนสูตรนั้นสวดได้กันหมดทุกคน ในเวลาเย็นหากไม่ใช่วันพระ พวกเขาจะออกมาร้องรำทำเพลงกันที่ลานแห่งนี้ แต่ถ้าเป็นวันพระ พวกเขาจะรักษาอุโบสถศีล พวกเด็กๆที่รู้ภาษาแล้ว ก็จะรักษาอุโบสถศีลตามพ่อแม่ ในวันนี้ขณะที่พวกเขาเตรียมตัวจะแสดงกัน ก็พอดีพระคุณเจ้ามาโปรด ท่านพระครูไม่อยากให้พวกเขาเสียความตั้งใจ จึงบอกให้แสดงได้ตามที่เตรียมกันไว้ และบอกให้เด็กหนุ่มคนหนึ่งไปตามคนขับรถมาชมด้วย ตุ๊เจ้าบอกกลัวศีลขาดหรือเจ้า สตรีวัย30 เศษถามขึ้น ท่านพระครูจึงอธิบายว่า ขาดหรือไม่ขาดก็อยู่ที่เจตนาจะโยม พวกอาตมามีเจตนาที่จะศึกษาวัฒนธรรมของโยม ไม่ใช่ดูเพื่อให้เกิดกิเลสลุ่มหลง โยมอย่าห่วงเลยจ้ะ จากนั้นการแสดงก็เริ่มขึ้น ชุดแรกเป็นการรำฟ้อนเล็บ คนรำมีทั้งสาวมากและสาวน้อย แต่แม้จะแตกต่างกันด้วยวัย ทว่าท่ารำอ่อนช้อย สวยงามเหมือนกันหมด เรียกว่าสวยงามไม่มีที่ติ ครั้นถึงชุดการแสดงของพวกผู้ชาย พวกเขาก็แสดงได้ดีไม่แพ้พวกผู้หญิง ท่านพระครูลงความเห็นว่า คนไทยกลุ่มนี้รักษาศิลปะวัฒนธรรมไทยไว้ได้ อย่างน่ายกย่องชมเชยเป็นที่สุด